อ่าน้องมาร์กว่าใหม่ ปืนอะไรนะลูก
ปืนคอนเทนเนอร์
ปืนคอนเทนเนอร์ มันใช้ทำอะไรครับ
ให้ยิงยิงตู้คอนเทนเนอร์แล้วมันแล้วมันก็จากจากตู้คอนเทนเนอร์ธรรมดาข้างในคอนเทนเนอร์มันจะกลายเป็นเป็นเป็นมีปืน
ไว้เวลา อะไร เวลาขนกู้ตู้ เวลาขนตู้คอนเทนเนอร์เหรอครับ เหรอลูก เวลาใช้ขนตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมครับ
พ่อสแตม
ไปย่าย่าเรียกลงไปก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อน
พ่อสแตม
แล้วน้องมาร์กต่อยังไงครับอันนี้
มันต่อยาก
โอ้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อ๋อ
แล้วไอ้นี่มันทำอะไรดำๆเนี่ย เพราะมันหมุนได้เหรอ
ถ้ามีเวลายิงถ้า
ไปดูซิดูซิมาดู
ถ้ามัน ถ้าเวลาจับนะมันจะมันสามารถหมุน
มาดูสิเข้ากล้อง เข้ากล้องมองไม่เห็น
ทำไมมันต้องมีหมุนหมุนเพราะว่ามันสามารถหมุนปืนได้ด้วย
อ๋อเป็นกลไกเหรอลูกใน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 หมุนให้พ่อดูสิ
ครับ
อ๋อมันเป็นกลไกเหรอ
ครับ
น้องมาไปต่อจ้ะอันนี้มันล้อรถยนต์ป่ะเนี่ย
ใช่
เอาล้อรถยนต์มาต่อลูก
ครับ
อ๋อนี่ก็ล้อ ถ้ามันเป็นกลไกเหรอลูก อ๋อเข้าใจทำเนาะ โอเคไปไปไปย่าเรียกไปก่อนไป